ตายแล
ตอนแร้กตอนแรกดิฉันจะมาเป็นนางงามสวยๆ
ว
เจอนี่เลยต้นเสียง ดูดู
รู้ทำไมทำไมถึงเชียร์แบมบี้
นะคะ
คือแบมบี้เก่งแล้วก็มีความสามารถเป็นเด็กน่ารักอะครับคือยิ้มแล้วหลงไหลแฟนคลับทุกคนก็เลยหลงมาตามแบมบี้อะครับ
นี่มีมงกุฎด้วยทำไมถึงมีมงกุฎด้วยอาจารย์เพราะว่า
ก็คือเราให้แบมบี้คือเปรียบเสมือนเจ้าหญิงครับพวกเราก็คือองครักษ์น้อยๆที่ตามเจ้าหญิงมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทำไมทำไมองครักษ์ต้องเอาป้ายปิดหน้าด้วยอ่ะ
อ๋อตัวเตี้ยครับตัวเตี้ย
ตายตายแล้วคุณพี่
สวยเหมือนสวยพอๆกันแบบแยกกันไม่ออกจริงๆเลยอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
แหม่ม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 รักโลกแหม่มขอให้โลกสงบสุข
อืมที่สุดเลยเห็นนี่คุณผู้ชมคะ
ไฮโซหรูหราพารากอนนี่นี่
ขนมก็มีเห็นปะ
อันนี้ดูแบบว่าเป็นจิบน้ำชาเบาๆทำไมอยากรู้แสงส่องใต้หน้านะกว่า
เจ๊ เจ๊อย่าไปยืนตรงนั้นไปยืนตรงนี้ แต่ส่องใต้หน้าไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวน้ำมันหยดลงมาเพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
ดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
เฮ้ย
ไอ้ขอขอขอท่าวาดดาวอันสุดท้ายได้ป่ะ
ถ้าวาดดาวได้ไหมได้ไหม
เจนดาอะไรนะอะไรนะสุดท้ายมันร้อง
ฉันจะเป็นดาว
บุ้ม